นิทานเรื่อง เจ้าหญิงกับกบ ก่อนที่จะไปรับฟังกัน ขอคนละ1ไลค์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ หากพร้อมกันแล้วไปรับฟังกันเลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งในพระราชวังที่ใหญ่โต มีเจ้าหญิงที่งดงามอยู่องค์หนึ่ง และในทุกวันจะมีเจ้าชายจากต่างเมืองนำของบรรณาการมากมายมาถวายแก่พระราชา เพื่อที่จะเอาชนะใจเจ้าหญิงและขอเธอในการแต่งงาน แต่ดูเหมือนว่าเจ้าหญิงจะไม่ถูกใจใครเลยสักคน เพราะมีแต่พวกเจ้าชายที่ขี้อวดทรัพย์สมบัติที่มากมายของพวกเขา เจ้าหญิงได้แต่คิดในใจว่าหารักแท้สักคนเนี่ยไม่ง่ายเลยจริงๆ พวกเจ้าชายแต่ละคนที่มาก็ต่างคิดว่าเจ้าหญิงก็แค่ต้องการมงกุฎและทรัพย์สมบัติอันมากมายของพวกเขา แต่หารู้ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ถูกใจเจ้าหญิงเอาซะเลย ในบ่ายวันนั้นเจ้าหญิงได้ออกไปเดินเล่น และได้พบกับลูกบอลสุดโปรดของเธอตั้งแต่สมัยที่เธอยังเป็นเด็กๆ เธอก็ชอบเล่นกับลูกบอลลูกนี้มาก เจ้าหญิงได้โยนลูกบอลขึ้นสูงเรื่อยๆ เธอเล่นกับลูกบอลอย่างสนุกสนาน จนเธอเดินไปสะดุดเข้ากับตอไม้เข้า ทำให้ลูกบอลของเจ้าหญิงได้ล่วงหล่นลงไปในบ่อน้ำ เจ้าหญิงพยายามใช้มือของเธอจุ่มลงไปในน้ำเพื่อควานหาลูกบอล แต่ก็ไม่เป็นผล ทันใดนั้นไม่นาน ก็มีกบตัวสีเขียวตัวเล็กโผล่หัวขึ้นมาเหนือน้ำ เจ้ากบได้เปล่งเสียงพูดออกมาว่า บางทีฉันอาจจะช่วยคุณได้ เจ้าหญิงได้พูดกับเจ้ากบตัวสีเขียวว่า ใช่แล้ว คุณช่วยฉันได้ไหม เจ้ากบได้รีบตอบทันทีว่า ไม่มีปัญหา เจ้ากบได้ดำดิ่งลงไปในบ่อน้ำ ภายในเวลาต่อมาไม่กี่นาที เจ้ากบก็ได้โผล่ขึ้นมา พร้อมกับลูกบอลของเจ้าหญิงที่ติดมือมาด้วย เจ้าหญิงได้รับลูกบอลนั้นไว้และกล่าวขอบคุณเจ้ากบ และเจ้าหญิงก็ได้หันหลังกลับ รอสักครู่ เจ้ากบกล่าว ฉันได้ช่วยคุณหยิบลูกบอลแล้ว คุณสามารถช่วยฉันสักเรื่องได้หรือไม่ เจ้ากบถามเจ้าหญิง นายต้องการอะไรจากฉันล่ะเจ้ากบน้อย เจ้าหญิงกล่าว ขอแค่เจ้าหญิงได้ใช้เวลากับข้าสักครู่ได้หรือไม่ เจ้ากบได้ตอบกลับเจ้าหญิง เจ้าหญิงได้ยินเช่นนั้นก็ตอบกลับไปว่า ฉันได้ใช้เวลากับนายไปเรียบร้อยแล้วนี่ พูดจบเจ้าหญิงก็รีบเดินกลับเข้าวังไปทันที ในคืนนั้นมีงานเลี้ยงอาหารค่ำของครอบครัวเจ้าหญิงและที่ปรึกษาราชวงศ์ ทุกคนในพระราชวังต่างสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ ในสักพักก็ได้มีเสียงเคาะประตู คนรับใช้รีบเดินไปเปิดประตู แต่ก็ไม่เห็นมีใคร เจ้ากบที่ยืนอยู่ที่นั่นก็ได้แต่อะแฮมกระแอมอยู่ในคอของมัน เมื่อคนรับใช้ได้เห็นเช่นนั้น ก็รีบเดินเข้าไปบอกกับเจ้าหญิงทันที เมื่อเจ้าหญิงได้เห็นเช่นนั้น ก็บอกให้รีบนำเจ้ากบเข้ามา คนรับใช้รีบจัดสถานที่ใหม่ให้เจ้ากบอย่างรวดเร็ว และเจ้ากบก็รีบกระโดดเข้าไปที่โต๊ะอาหารของราชวัง ทุกคนได้ใช้ช่วงเวลาค่ำคืนแห่งความสุขด้วยกันอย่างสนุกสนานรวมทั้งเจ้ากบและเจ้าหญิงก็ด้วย หลังจากที่ได้จบปาร์ตี้อาหารเย็นแล้ว เจ้าหญิงก็ได้เดินออกมาส่งเจ้ากบ เจ้ากบได้โค้งคำนับเจ้าหญิงและพูดว่าขอบคุณเจ้าหญิงมากที่ทำตามสัญญา และข้าคงรบกวนเวลาของเจ้าหญิงมากเกินไปแล้ว หลังจากที่เจ้ากบกำลังจะเดินจากไป เจ้าหญิงได้ตรัสว่า นี่ก็ยังไม่ได้ดึกมากขนาดนั้น เราไปเดินเล่นในสวนกันก่อนไหม เจ้าหญิงได้กล่าวเชิญชวนเจ้ากบ เจ้ากบก็รีบตอบตกลงทันที ทั้งสองพูดคุยกันเล่าเรื่องแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน ทำให้พวกเขารู้สึกเป็นมิตรที่ดีต่อกัน เจ้าหญิงรู้สึกเป็นตัวเองมากๆ เมื่อได้ใช้เวลาอยู่กับเจ้ากบ เมื่อเทียบกับตอนที่เธออยู่ในวัง และต้องใช้เวลาอยู่กับพวกเจ้าชายขี้อวดนั่น ทำให้เธอรู้สึกไม่เป็นตัวเองเอาเสียเลย เจ้าหญิงได้ขอบคุณเจ้ากบที่ออกมาเดินเล่นเป็นเพื่อนเธอ เจ้ากบได้กล่าวว่า นี่ข้าต้องขอบคุณเจ้าหญิงมากกว่า พวกเขาได้คุยกันอย่างสนุกสนานและหัวเราะกับเรื่องราวต่างๆมากมาย ต่อมาเมื่อพระอาทิตย์ตกดิน พวกเขาทั้งคู่ก็ได้ชมแสงสีชมพูจากพระอาทิตย์บนท้องฟ้า เจ้าหญิงได้กล่าวกับเจ้ากบว่า ฉันรู้สึกมีความสุขมากเมื่อได้ใช้เวลากับนายเจ้ากบน้อย เจ้ากบได้ยินเช่นนั้นเขาก็รู้สึกปลื้มปริ่มอยู่ในใจ และได้พูดกับเจ้าหญิงว่า นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลยละเจ้าหญิง ข้ารอคอยเวลานี้มานานแล้ว เจ้าหญิงได้อุ้มเจ้ากบขึ้นมาบนมือของเธอ และด้วยความน่ารักของเจ้ากบ เธอจึงได้โน้มตัวลงมาจุ๊บเจ้ากบเบาๆที่แก้มของเขา แต่ทันใดนั้นเองก็มีเมฆและหมอกควันฟุ้งกระจายไปทั่ว เหตุการณ์ประหลาดได้เกิดขึ้น จู่ๆ เจ้ากบตัวน้อยสีเขียวก็ได้กลายเป็นเจ้าชาย เจ้าหญิงได้กระโดดไปหลบอยู่หลังหินด้วยความตกใจ เจ้าชายเมื่อได้เห็นร่างของตัวเองกลับคืนมาเช่นนั้น ก็ได้บอกกับเจ้าหญิงว่า ได้โปรดอย่าตกใจเลยเจ้าหญิงของข้า ข้าสัญญาจะเล่าทุกอย่างให้เจ้าฟัง เมื่อหลายปีมาก่อน ข้าได้รับคำสาปจากแม่มดที่ชั่วร้าย โดยวิธีเดียวที่จะคลายมนต์จากแม่มดชั่วร้ายได้ก็คือ ต้องได้รับความรักที่แท้จริงจากเจ้าหญิงเท่านั้น แต่ข้ารู้ว่านั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับกบตัวเล็กที่หน้าตาน่าเกลียดขนาดนี้ จะมีเจ้าหญิงที่ไหนมาสนใจกบอย่างข้า และข้าได้รอคอยช่วงเวลานี้มานานเหลือเกิน เจ้าหญิงของข้า ข้าอยากจะขอบคุณเจ้าที่ช่วยเหลือข้าให้กลับมาเป็นดั่งเดิม เมื่อเจ้าหญิงได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกสงสารเจ้าชายกบขึ้นมาทันที เธอได้เดินออกมาจากที่หลบ และเดินเข้ามาใกล้เจ้าชาย บอกกับเจ้าชายว่า ตอนนี้เจ้าได้หลุดพ้นจากคำสาปของแม่มดใจร้ายแล้ว ข้าไม่คิดเลยว่าแท้จริงแล้วเจ้าคือเจ้าชายรูปงาม ข้าคิดแค่ว่าเจ้าก็คือกบตัวเล็กตัวหนึ่ง และข้าก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้ช่วยเหลือเจ้า เจ้าหญิงได้พูดไปและยิ้มเขินๆไป ส่วนเจ้าชายก็ยืนยิ้มเขินๆอยู่เหมือนกัน ทั้งคู่ได้สบตาซึ่งกันและกัน หรือว่านี่ทั้งสองกำลังตกหลุมรักกันจริงๆ หลังจากนั้นไม่นานทั้งสองคนก็ได้รู้จักกันมากขึ้นมากขึ้น หลายปีต่อมาเจ้าหญิงและเจ้าชายได้ตัดสินใจตกลงที่จะแต่งงานกัน พวกเขาได้จัดงานเลี้ยงฉลองที่ใหญ่โตและงดงามที่สุด ทั้งสองคนมีความสุขมาก และเจ้าชายได้กล่าวกับเจ้าหญิงว่า วันนี้ข้ากับเจ้าและตลอดไป หลังจากที่เจ้าชายได้กล่าวจบ เจ้าหญิงก็ได้หันมาจุ๊บแก้มเจ้าชายไปหนึ่งที และทั้งสองคนก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องเจ้าชายกบและเจ้าหญิง เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ชอบฟังนิทานเรื่องนี้กันไหม หากเพื่อนๆอยากจะฟังนิทานประเภทไหนแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกเข้ามาคุยกันได้นะคะ แต่อย่าลืมช่วยกันกดติดตามและก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ